วัดถ้ำตับเตาเจ้า ตำบลศรีดงเย็น อำเภอไชยปราการ จังหวัดเจียงใหม่เจ้า จะปาขึ้นไปผ่อถ้ำมืดกันเจ้า ก่อนที่เราจะขึ้นไป เราก็ได้ถามน้องสองคนที่เปิ้นนั่งอยู่ตั้งหน้านี่เนาะ ว่าขึ้นไปได้เลยก่อ เปิ้นมีข้อห้ามหยังก่อ ต้องถอดรองเท้าก่อ น้องเปิ้นบอกว่าขึ้นไปได้เลยเจ้า บ่ต้องถอดรองเท้าตวย ป้ายตังบนก็เขียนบอกว่าถ้ำมืด ถ้ำลอดบาป ก็เดี๋ยวเราเตียวขึ้นตังเนี่ยละเจ้า ไปกันเลยเจ้า เราจะลองขึ้นไปพอกันเนาะ เดินขึ้นไปเรื่อยๆเลยเจ้า วันนี้ขับรถมาแอวเล่นตังอำเภอไชยปราการเจ้า ก็ปะป้ายข้างตางเนาะเปิ้นบอกว่าวัดตับเตาอี้ ก็เลยแวะเข้ามาเจ้า แวะเข้ามาแอวพอนะเจ้าเนาะ ก็คิดว่าคงจะบ่ไกลจากหนตางใหญ่เต้าใดเจ้า เราก็เลยเลี้ยวเข้ามาพอเจ้าเกาะบ่ไกลเจ้า พอมาถึงหน้าวัดนะเจ้า รู้สึกว่าตะลึงเลยเจ้า เหมือนได้กลับมาย้อนมาแหมยุคกลับมาในยุคสมัยเก่าเจ้า ก็ลองมาพอกันได้นะเจ้า ที่เราเดินขึ้นไปจ้าๆเนี่ย ก็เพราะว่าเราบ่อยากยะเสียงดังเจ้า เพราะว่าวัดเปิ้นเงียบสงบมากเลยเจ้า ถ้าเรายะเสียงดังก็กลัวไปรบกวนคนอื่นเปิ้นเนาะ ถึงปากถ้ำมืดแล้วเจ้า มีตู้บริจาคอยู่ข้างหน้าเจ้า เขียนบอกไว้ว่าเข้าถ้ำคนละ10 บาทเจ้า เราบ่ได้เตรียมตัวที่จะมาเข้าถ้ำเจ้า ก็เลยบ่มีไฟฉายติดตัวมาตวย แอดมินช่องนกอ้วนๆเจ้า เดี๋ยวให้เปิ้นเดินนำหน้าไปเจ้า ปากตางก็ยังผ่อหันอยู่เจ้า แต่ลึกเข้าไปตังในผ่ออะหยังบ่หันเลยเจ้า มืดขนาดเลยเจ้า ผ่ออะหยังนี่บ่หันเลยอะ ต้องก้อยๆ สวมเตียวลงไปเจ้า มืดขนาดเลยเจ้า ผ่อแล้วก็บ่เข้าท่าเต้าใดเจ้า ถ้าเฮาเดินสวมมืดจีอี้นะ ถ้ามาแอ่วกั๋นนะเจ้า เตรียมไฟฉายมาตวยนะเจ้า มืดขนาดเลยเจ้า ต้องเป๋นไฟฉายหื้อแอดมินช่องนกอ้วนๆ ละเจ้า
อือฮึ ได้ ได้ ได้
จากถ้ำมืด กะเดี่ยวเฮาก็จะเตียวไปถ้ำแจ้งเนาะ ถ้ำมืดนี่มืดแต๊ๆ นะเจ้า ต้องเอาไฟฉายมาตวย ตางเตียวเจ้า ระหว่างถ้ำมืดกับถ้ำแจ้งเจ้า ก็เตียวเลาะเขาไปเนาะ ตางมันเชื่อมต่อกั๋นเจ้า บรรยากาศดี เงียบสงบเจ้า เก๊าไม้เก๊าตอกเปิ้นก็หลายเจ้า ได้ยินเสียงเพลงก่อเจ้า วัดเปิ้นก่ำลังเปิดเพลงเจ้า เปิดเพลงคลอไปเนาะ หื้อเฮาเตียวผ่อถ้ำ เตียวผ่อวัด อย่างเพลินๆ เจ้า ตั๊ดนี้เป๋นฮูกว้างเลยเจ้า ส่องเข้าไปผ่อถ้ำแจ้งตังในได้เจ้า หันเปิ้นนั่งปฏิบัติธรรมกั๋นเจ้า เงียบสงบดีเจ้า ตัดนี้ก็ มีหูฮื้อซองเหมือนกันเจ้า ตัดตี้ฮูปปั้นยักษ์นั่งอยู่นี่นะเจ้า แต่ขยายเข้าไปแล้วก็บ่หันอะหยังเจ้า มืดเลย
ของชาวโลกนั้น ธรรมชาติเป็นสิ่งที่น่ารื่นรมย์นัก แต่ในสายตาของนักธรรมะที่มีปัญญา เช่นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หรืออรหันตสาวกที่ดำเนินรอยตามพระองค์หาเห็นเป็นเช่นนั้นไม่ ทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีอะไรคงที่
มีพระพุทธรูปประดิษฐานอยู่ตังในเจ้า
เกิดแล้วตายมีแล้วหายไป เมื่อพิจารณาให้ดีแล้วจะเห็นจริงดังนั้น วันเวลาผ่านพ้นไป ต้นไม้ใบหญ้าที่เขียวไม่ช้าก็ร่วงโรยตายไป เราทั้งหลายหรือมีชีวิตอยู่ได้ไม่นาน มันต้องเปลี่ยนแปลงและแตกสลายไปหมด พระพุทธองค์ตรัสว่า จิตโตมรุตสติราโค
ซุ้มประตูเจ้า มีตางเดินลงไปตังลุ่มเนาะ ถ้าตุ่มบ้านเฮาก็จะฮ้องว่าคันไดนาคเจ้า
มโนนิสัยประพฤติในอกุศลกรรมบถ10 ประการ คือกายกรรม3 วจีกรรม 10 มโนกรรม 3 ตั้งแต่จำหน่าย
เดินลงไปก็ต้องใจ๊ความเงียบเจ้า เพราะว่าเปิ้นนั่งปฏิบัติธรรมกั๋นตังในหั้นเนาะ
ที่ในชีวิตหลากหลาย เราได้ยินเสียงท่านข้างๆทาง มาถึงการค้านั้น บุรุษผู้นี้คงต้องรู้แล้ว หากวันใด คงตายก็ไปนั้น น่าจะขึ้นอยู่ครับ ข้างหน้านี้ได้ ข้างล่างนี้ไปไม่ได้
มีพระประธานองค์ใหญ่ประดิษฐานอยู่ตรงกลางเจ้า แล้วก็มีพระพุทธรูปองค์เล็กๆ ล้อมรอบอยู่เจ้า แล้วก็ช่องนี้ รูนี้นะเจ้า ถ้าเราส่องจากภายนอกเข้ามาก็จะหันบริเวณภายในถ้ำแจ้งได้เจ้า พระพุทธรูปปางไสยาสน์เจ้า แล้วก็มีพระสงฆ์นั่งล้อมรอบพนมมือไหว้อยู่นะเจ้า บรรยากาศภายในถ้ำเงียบสงบเจ้า แสงสว่างตี้ส่องลอดเข้ามาภายในถ้ำแจ้ง สว่างปอตี้เฮาจะหันทุกมุมทุกอย่างภายในถ้ำแจ้งได้เจ้า อากาศในถ้ำแจ้งเย็นสบายปลอดโปร่งเจ้า พอดีแอดมินสงสัยเจ้าว่าแสงสว่างตั๊ดเนี่ย เกิดขึ้นได้จาใด ก็เลยซูมผ่อเจ้า ก็บ่ฮู้คำตอบเจ้า ถ้ำแจ้งมีแสงสว่างทะลุเข้ามาได้หลายจ้องเจ้า ก็เลยเยียะหื้อถ้ำแจ้งนี่สว่างนะเจ้าเนาะ ช่องนี้เป๋นรูข้างบนเจ้า แสงสว่างส่องเข้ามาได้นักที่สุดเจ้า ต้องเงยหน้าผ่อเนาะ แล้วมันจะมีหน่วยไม้สีแดงๆ หล่นลงมาตวยเจ้า แอดมินยังเก็บได้อยู่เจ้า เป๋นหน่วยไม้สีแดงก็บ่ฮู้ว่าหน่วยอะหยังเนาะ ก็บ่ได้ถ่ายมาหื้อผ่อนะเจ้า สมกับกำว่าถ้ำแจ้งเจ้า มีแสงสว่างส่องลอดเข้ามาได้หลายตางเลยเจ้า มีอ่องหื้อใส่สตางค์เหรียญตวยเจ้า ตี้หันอยู่จะเป๋นเหรียญสลึง เหรียญ 50 แล้วก็มีเหรียญบาทอยู่พ่องเจ้า ลักษณะของถ้ำก็เป๋นอย่างตี้หันเลยนะเจ้า เป๋นหลืบเป๋นจั๊น มีฮูอยู่ต๋ามผนังถ้ำเจ้า ตั๊ดนี้มีลักษณะเหมือนนิ้วมือเลยเจ้า เปิ้นแป๋งคันไดลงตั๊ดนี้ตวยเจ้า แต่แอดมินบ่ได้ลงไปเน่อ มีแสงสว่างลอดเข้ามาตวยเจ้า ถ้าใผมาแอ่วก็ลองลงไปผ่อเน่อเจ้าเน่อ ว่าเป๋นจาใดพ่องตั๊ดนี้ ถ้าแอดมินได้ไปแอ่วแหมกำก็จะลงไปผ่อเหมือนกั๋นนะเจ้า ฮูปปั้นเทพพนมเจ้า หันอยู่เจ็ดองค์เจ้า ติดผนังอยู่ตังลุ่ม ตังบนก็จะเป๋นตี้ประดิษฐานของพระพุทธรูปเจ้า ป้ายเขียนบอกไว้ว่าเป๋นพระพุทธรูปในสมัยพม่าเจ้า เป๋นสถานที่เสด็จประทับเอกาทศรถของพระนเรศวรมหาราช ต๋อนจะเสด็จไปเมืองหาง ส่วนป้ายไม้อันนี้รู้สึกว่าจะเก่าขนาดเจ้า ตั๋วหนังสือตังหน้าอ่านบ่ค่อยชัดเจนละเจ้า แต่ตังหลังอ่านได้ว่าวัตถุโบราณ หื้อแลตามรูถ้ำ ถ้ามาแอ่วกั๋นก็ลองแยงผ่อต๋ามฮูถ้ำนะเจ้า เผื่อจะหันอะหยังเป๋นวัตถุโบราณ หันมากกว่าตี้แอดมินถ่ายหื้อผ่อนะเจ้า ภายในถ้ำมีแท่นบูชาองค์ฤๅษีตวยเจ้า อยู่ใก้ๆ กับพระพุทธรูปปางไสยาสน์เจ้า รูปปั้นเทพพนมนี่ก็น่าจะเป๋นศิลปะทางพม่าเจ้า บรรยากาศในถ้ำแจ้ง เงียบสงบและก็เย็นสบายเจ้า มีแสงสว่างส่องเข้ามาได้หลายๆ ตางเจ้า ลองมาแอ่วมาเยี่ยมชมกั๋นได้นะเจ้า วัดถ้ำตับเตา อำเภอไชยปราการ จังหวัดเจียงใหม่เจ้า จากถ้ำแจ้ง กำเดียวเฮาลงไปผ่อตังลุ่มกั๋นเจ้า คันไดตี้เฮาเตียวลงนี่นะเจ้า เป๋นซีกตางขึ้นมาผ่อถ้ำแจ้งเจ้า คันไดตางขึ้นถ้ำมืดก็จะมีสระน้ำตวยเจ้า แล้วก็คันไดตี้ลงจากถ้ำแจ้งก็มีสระน้ำเหมือนกั๋นเจ้า
มีศาลา
ตี้หันอยู่นี่เป๋นหอพระไตรปิฎกเจ้า แป๋งอยู่ก๋างน้ำเลยเจ้า
มีศาลากลางน้ำ
บรรยากาศรอบๆ วัดเงียบสงบเจ้า และก็เย็นสบายตวยเจ้า ป๋านักขนาดเลยเจ้า ผ่อป๋าไปตวยกับบรรยากาศเงียบๆ ก็เพลินดีเหมือนกั๋นเจ้า มาแอ่วกั๋นได้เลยนะเจ้า วัดถ้ำตับเตาเจ้า อำเภอไชยปราการ จังหวัดเจียงใหม่ ถ้ามาก็เกียมไฟฉายมาตวยนะเจ้า เอาไว้ส่องผ่อถ้ำมืดเจ้า แล้วก็ขอฝากติดตามช่องนกอ้วนอ้วนตวยนะเจ้า สวัสดีเจ้า